สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องวันนี้ภาวนาด้วยกันบทสดุดีที่ 73 นะครับในหัวข้อบอกความรุ่งเรืองของคนอธรรมไม่จีรังยั่งยืนนะครับก็ขอเชิญภาวนาพร้อมกัน พระเจ้าช่างมีพระทัยดีแท้ต่ออิสราเอล ต่อผู้มีใจบริสุทธิ์เท้าของข้าพเจ้าเกือบจะสะดุดล้มอยู่แล้วอีกนิดเดียวก็จะลื่นล้มลงเพราะข้าพเจ้านึกอิจฉาคนหยิ่งยโส เมื่อเห็นความเจริญรุ่งเรืองของคนชั่ว เขาเหล่านั้น ไม่ต้องกังวลถึงความตายร่างกายของเขาสมบูรณ์แข็งแรง เขาไม่มีความกังวลตามธรรมชาติมนุษย์ ไม่ต้องมีความทุกข์ยากเหมือนมนุษย์อื่นๆความหยิ่งยโส จึงเป็นดังสร้อยประดับคอของเขาความรุนแรง เป็นดังเสื้อผ้าอาภรณ์ความชั่วร้าย <coughs> ออกมาจากไขมันของเขาความคิดชั่วร้ายล้นออกมาจากใจ เขาหัวเราะเยาะ และกล่าวร้ายหยิ่งยโสข่มขู่ผู้อื่น เขาอ้าปากกลืนท้องฟ้า ลิ้นของเขา ตวัดกวาดทั่วแผ่นดินเขาจึงนั่งในที่สูง แม้น้ำจะมากก็ท่วมไม่ถึงเขา เขาถามว่าพระเจ้าทรงทราบได้อย่างไร พระผู้สูงสุดทรงความรู้หรือคนชั่วก็เป็นเช่นนี้ เขามีความสุขเสมอ มุ่งแต่สะสมทรัพย์สมบัติให้มากขึ้น เป็นการเปล่าประโยชน์หรือที่ข้าพเจ้าจะรักษาใจให้สะอาดบดจดและชำระล้างมือข้าพเจ้าเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ เพราะข้าพเจ้าถูกเฆี่ยนตีทุกวัน และถูกลงทัณฑ์ทุกยามเช้า ถ้าข้าพเจ้าจะพูดว่าข้าพเจ้าจะพูดเหมือนเขาเหล่านั้น ข้าพเจ้าคงจะทรยศต่อพงศ์พันธุ์ ที่เป็นบุตรของพระองค์ เมื่อข้าพเจ้าพยายามเข้าใจเรื่องนี้ก็เห็นว่าเป็นเรื่องยาก จนกระทั่งข้าพเจ้าเข้าไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า และเข้าไปถึงชะตากรรมของเขาเหล่านั้นใช่แล้วพระองค์ทรงวางเขาไว้บนที่ลื่น ทรงทำให้เขาล้มลงจนพินาศ ทำไมเขาจึงถูกทำลายอย่างฉับพลันเช่นนั้น เขาถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นเพราะความหวาดกลัวข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเมื่อทรงลุกขึ้น ก็ทรงทำให้ภาพของเขาสูญหายไปเหมือนความฝันยามตื่นขึ้นมา เมื่อใจข้าพเจ้าเป็นทุกข์และรู้สึกขมขื่นข้าพเจ้าเบาปัญญาไม่เข้าใจ อยู่เฉพาะพระพักตร์เหมือนสัตว์โง่เขลา แต่ข้าพเจ้าอยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพเจ้าไว้ประทานคำปรึกษาแนะนำข้าพเจ้า แล้วจะทรงรับข้าพเจ้าไว้ในพระสิริรุ่งโรจน์ ยังมีใครอีกสำหรับข้าพเจ้าในสวรรค์ เมื่ออยู่กับพระองค์ข้าพเจ้าไม่ปรารถนาสิ่งใดบนแผ่นดิน แม้ร่างกายและจิตใจข้าพเจ้าอ่อนกำลัง พระเจ้าก็ทรงเป็นหลักศิลาแห่งดวงใจ ทรงเป็นทรัพย์สมบัติของข้าพเจ้าตลอดไป ส่วนผู้ที่อยู่ห่างจากพระองค์จะต้องพินาศ พระองค์ทรงทำลายผู้ที่ทรยศต่อพระองค์ ความดีของข้าพเจ้าคือการอยู่ใกล้พระเจ้า ข้าพเจ้าตั้งที่หลบภัย ไว้ในพระยาเวห์องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อจะได้บอกเล่าถึงพระราชกิจทั้งหมดของพระองค์ ครับพี่น้องก็เป็นคำภาวนานะครับและก็ในหัวข้อที่บอกว่าความรุ่งเรืองของคนอธรรมไม่จีรังยั่งยืนนะอันนี้ก็เป็น ความเป็นจริงอันหนึ่งที่เกิดขึ้น ในสมัยโบราณใช่ไหม แล้วก็ตามมาถึงสมัยของเราด้วย นั่นก็คือผู้ที่ภาวนาบทนี้คนแต่งบทสดุดีบทนี้ก็รู้สึกว่า มันทำไมคนที่ ทำ ดี เกือบจะเป็นจะตายแต่ไม่เห็นได้ความดีไม่เห็นได้รางวัลอะไรแต่ตรงข้ามกับรับความทุกข์ยากลำบากอีกแต่คนที่ทำไม่ดีคนอธรรมเนี่ย ทำไมถึง ได้มีความสุขมีทรัพย์สมบัติมีอะไรต่างๆนะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็คนที่แต่งบทพันนี้บทสดุดีนี้ก็ไปภาวนาต่อพระเป็นเจ้าต่อพระยาเวห์ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ก็ เป็นความเป็นจริงในความ เป็นอยู่ของชาวอิสราเอลในสมัยก่อนชาว ประชากรของพระเจ้าที่รู้สันก็เวลาที่มีความทุกข์ก็ไป คล้ายๆกับน้อยใจคล้ายๆกับสงสัยครับกับเสียใจทำไมพระองค์ไม่ยุติธรรมเลยอะไรอย่างนี้ก็คงจะเป็น ลักษณะของความน้อยใจของตนเองก็ภาวนาต่อพระยาเวห์และผลที่สุดแล้ว ภายหลังก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วพระเป็นเจ้าพระองค์ก็ทำให้เขาได้เข้าใจบอกว่าสิ่งที่เห็นทั้งหลายทั้งปวงนั้นคนที่ทำไม่ดีแล้วได้ดีเนี่ยในสมัยนั้นแล้วเนี่ยนะก็อยู่ได้ไม่นานเผลอไม่นานก็ต้อง มีอันเป็นไปนะ พี่น้องมันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นในสมัยของเราเหมือนกันหลายครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเราอุตส่าห์เป็นคนดีอุตส่าห์ ซื่อสัตย์อุตส่าห์ขยันขันแข็งสวดภาวนาและก็ปฏิบัติกับเพื่อนพี่น้องรักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องตามพระบัญญัติตามอะไรอย่างดีเลยเสร็จแล้วก็ ทำไมยังต้องรับความทุกข์ยากลำบากอีก มันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ใน หนังสือโยบเราก็รู้นะครับก็คงไม่ต้องอธิบายต่อแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจตรงนี้แล้วก็นำไปปฏิบัติให้ได้ในชีวิตประจำวันของเรา เราอาจจะ มีความทุกข์ยากลำบากถึงแม้เราจะทำดีแต่ว่า การกระทำดีของเรานั้นน่ะมันก็ไม่เสียหายเลยวันหนึ่งพระเป็นเจ้าก็จะประทานรางวัลให้เราแน่นอนให้เราก็เชื่ออย่างนั้นเราหวังอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ขอให้เราได้มั่นใจในความ รักและความยุติธรรมของพระเจ้า พระองค์ทรงให้คนที่ทำไม่ดีเนี่ยแล้วก็ยังไม่ได้ทำโทษยังได้ปล่อยให้เขามี ความเป็นอยู่อะไรต่างๆที่ดีก็เป็นไปได้มันเป็นโอกาสที่เขาจะสำนึกไหมที่เขาจะกลับใจก็ได้สักวันหนึ่งแต่ว่าอย่างไรก็ตาม ความไม่ดีต่างๆเหล่านั้นผลที่สุดแล้วจะถูกลงโทษเหมือนกันถ้าสมมุติว่าเขาไม่กลับใจส่วนเราก็มีความทุกข์ยากลำบากมีอะไรต่างๆนั้นก็แน่นอนพระเป็นเจ้าก็ทรงทราบทรงรู้และพระองค์ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเราคิดเราอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นให้เราได้มีความเชื่อความวางใจในพระองค์และดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นอย่างดีด้วยความมั่นใจด้วยความอดทนด้วยความเพียรพยายามเสมอทุกๆวันในความเชื่อเลื่อมใสและศรัทธาในพระเป็นเจ้า ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ